สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาพบกันนะครับในแนวทางของ 3 ตัวตรงนะครับ จากสูตรเด่น 2 สูตรคือสูตรมาครบบนแบบ 8 ตัว และสูตรมาครบบนแบบ 7 ตัว ซึ่งผมเอามานำเสนอให้ในงวดนี้เป็นงวดแรก ก็จะเอา 2 แนวทางนี้มาชนกัน ตัวที่ชนกันก็จะเป็นตัวเด่น นะครับ ที่จะมาครบ 3 ตัวตรง ในงวดนี้ นะครับ ตามแนวทางของเด่น หลักร้อยและแต้มเด่นผลรวม 3 ตัวบน นะครับ ซึ่งแนวทางของสูตรเด่น 8 ตัวนะครับ ก็ยังเดินต่อเนื่อง ซึ่งปีนี้ มีผิดอยู่แค่ 2 งวด นะครับ ก็หวังว่าในงวดนี้ มาครบบนแบบ 8 ตัว นะครับ ซึ่งผมยกมาวางไว้ให้ตรงนี้ นะครับ ซึ่งผมได้นำเสนอมาครบ สูตร 3 ตัวโต๊ดที่มาครบบนแบบ 8 ตัวไปแล้วนะครับ แต่ในคลิปนี้จะเอาแบบ 8 ตัว มาชนกับแบบ 7 ตัว นะครับ ซึ่งเป็น งวดแรกที่ผมเอามานำเสนอให้ ซึ่งเป็นแนวทาง ของการหาเลขเด่นหลักร้อยและมันสามารถมาครบ 3 ตัวบนนะครับ เดินมา 9 งวด งวดนี้จะเป็นงวดที่ 10 นะครับ ใน 7 ตัวนี้จะมาครบ 3 ตัวบน ก็จะเอา 2 แนวทางนี้ชนกัน มันก็จะชนกันเลขที่เหมือนกัน นะครับ ใน 2 สูตรถ้าหากสูตรนี้งวดนี้ไม่มีผิด และสูตรแบบ 7 ตัวนี้งวดนี้ไม่มีผิดเลขที่เหมือนกัน ก็คือเลขที่จะมาครบ 3 ตัวบนในงวดนี้ ก็จะมีอยู่ 6 ตัวนี้ ใน 6 ตัวนี้ก็จะเด่นอยู่ 3 ตัวนี้คือ 2 3 4 2 3 4 นี้ก็มาจากสูตรเด่น เลขเด่นนะครับ ที่ เดินต่อเนื่องมาจากต้นปีแต่ว่าในงวดที่ผ่านมานี้มันผิด นะครับ มันไม่เข้ามันเดินมาตั้งแต่ต้นปี เป็นสูตรหลักเลขหลักที่ผมใช้อยู่ นะครับ ดังนั้นมั่นใจว่างวดนี้มันจะไม่มีผิด นะครับ จะไม่ผิดซ้ำ และสูตรนี้อีกเป็นสูตรที่เดินมาแต่ต้นปีพร้อมกันกับสูตรนี้ นะครับเดิมทีเป็นสูตร 2 ตัวมาตัวแต่ผมปรับเป็นชุดสูตร 3 ตัวมาตัว นะครับ มันก็ไม่มีผิดนะครับก็มาผิดเอาพร้อมกันในงวดนี้ที่ผ่านมานี้ งวดนี้จะได้3 4 7จะชนกันอยู่ที่3กับ4ระหว่าง3กับ4ตัวที่มีตำหนิคือเลข4ตัวที่ไม่มีตำหนิคือเลข3นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมาอยู่ณตรงนี้ นะครับ ก็ถือว่า ต้องให้ระวัง เลขดับอาจจะพลาดได้นะครับ ดังนั้นในชุด3ตัวบน ซึ่งเป็นแนวทางของ3ตัวตรงใน3ตัวนี้จะเป็นตัวเด่น ที่จะมาจับกับอีก3ตัวนี้ นะครับ ดังนั้นครบ3ตัวบนในงวดนี้จะอยู่แค่6ตัวนี้เอง ไม่มี0ไม่มี1ไม่มี8ไม่มี9นะครับ เราก็จะเอาใน6ตัวนี้ นะครับมาจับเป็นชุด3ตัวตรงโดยอาศัยหลักร้อย ถ้าหากหลักร้อยในแนวทางของสูตรนี้มาเดินต่อเป็นงวดที่14นะครับ จาก2สูตรชนกันซึ่งผมนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ6 7 8จะมาที่หลักร้อย นะครับ และแต้ม นะครับแต้มเด่นผลรวม2ตัวบน นะครับ ในงวด แต้มเด่นผลรวม3ตัวบนซึ่งในงวดนี้จะได้8 9 0 1 2ซึ่งสูตรนี้ในปีนี้มีผิดอยู่3ครั้ง นะครับผิดอยู่3ครั้งก็หวังว่ามันจะเดินต่อไม่มีผิด นะครับ เพราะมันผิดครั้งล่าสุดคืองวดที่ออก696นะครับใน5ตัวนี้ไม่มี แต้ม696นี้อยู่ งั้นในงวดนี้ก็หวังว่ามันไม่น่าจะผิด เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่ที่5แต้มนะครับ898เข้าอยู่ที่5แต้ม ก็จะเอาตัวนี้ มาจับ ชุด3ตัวบน เป็น3ตัวตรงจากหลักร้อยนะตรงนี้ นะครับ ก็จะได้ในชุด3ตัวตรง นะครับที่ผมวางไว้ให้ตรงนี้ ทั้งหมด นะครับ ผมก็จะเน้นชุดที่ติดเลข3เป็นอันดับแรกนะครับ ติดเลข2และติดเลข4นะครับ ในชุดทั้งหมดนี้ใน6ตัวนี้ถ้าหากจับเป็นชุด3ตัวตรงโดยมีหลักร้อยอยู่ตรงนี้ ในแต้มนี้มันจะได้อยู่ใน ภาพรวมทั้งหมดคือณตรงนี้ นะครับ ก็จะคัดเฉพาะชุดที่ติดเลข2กับเลข3นะครับ ในเวลานี้ผมให้เลข3เป็นเลขที่น่าจะมีโอกาสมามากที่สุด นะครับ รองมาคือเลข2นะครับ และเลข4นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในแนวทางของดับสายแข็งแล้วงวดนี้เลข2เป็นเลขดับ นะครับ แต่ชุดที่ผมวางไว้ให้นี้ จะมีเลข2กับเลข3ติดอยู่ เกือบทุกชุด นะครับ ดังนั้นถ้าหากท่านเชื่อมั่นว่างวดนี้เลข2ดับจริงตามสายแข็งณตรงนี้ก็ให้ข้ามผ่านไป มันจะเหลือชุดอยู่แค่ ที่ไม่มีเลข2หรือเลข3ก็คือ4ชุดนี้ นะครับซึ่งจะเป็นเลขเบิ้ลเลขหาบ ซึ่งงวดนี้โอกาสที่จะเบิ้ลจะหาบมีนะครับ เหมือนงวดที่แล้วที่ผมบอกให้ระวังนะครับแต่ผมไปกันตรงเลขเบิ้ลแต่มันก็ออกหาบอีก งวดนี้โอกาสที่มันจะเบิ้ลมีดังนั้นชุดที่ติดเลขเบิ้ล นะครับ ชุดที่ติดเลขเบิ้ลเลขหาบ จากหน้าตรงนี้มีโอกาสที่จะมานะครับ งวดนี้นะครับเลข3ถือว่าเป็นเลขที่น่ามีลุ้น มากที่สุด นะครับ มันจะมีแนวทางของสูตรอยู่2สูตร สูตรนี้ผมเอานำเสนอให้เมื่อ ก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ ที่ว่า เลข3เลข8เลข9นะครับ ซึ่งมันจะเข้ามาอยู่1ตัว นะครับ มันจะติดมาอยู่1ตัวในท้าย3ตัวบนเดินมา13งวด สูตรนี้ใช้หลักร้อยบวกหลักสิบ หลักร้อยบวกหลักสิบบวกหลักสิบล่างบวก3คงที่ได้เท่าไหร่ นะครับ บวกเพิ่มเป็น1แต้ม นะครับและบวกไปอีก4แต้ม นะครับ อย่างงวดเนี้ย หลักร้อยคือ3หลักสิบคือ8หลักสิบล่างคือ6เอามาบวกกัน แล้วบวกด้วย3คงที่ นะครับ บวกกันได้14ก็4นับเพิ่มไปอีก1แต้มก็คือ5เอา5บวกเพิ่มไปอีก4แต้มก็คือ9นะครับ มันออก309ก็เข้าอยู่ที่9ก็ไล่มา มันจะเข้ามาอยู่ เข้ามาอยู่1ตัว1ตัว นะครับในงวดต่อมา จนถึงงวดล่าสุดเนี่ย มันได้459ออก898เข้าอยู่ที่9ดังนั้นในงวดต่อไปนี้ก็คือเอาหลักร้อยคือ8บวกด้วยหลัก10คือ9บวกด้วยหลัก10ล่างคือ8 8บวก9บวก8 3ตัวนี้ บวกด้วย3คงที่8 9 17 17บวก8ได้25 25บวก3ได้28ก็คือ8นับเพิ่มอีก1แต้มคือ9นะครับบวกเพิ่มอีก4แต้ม นะครับ ก็คือ3นะครับบวกเพิ่มอีก4แต้มก็คือ3ดังนั้นใน3ตัวนี้ควรจะมาตัว แต่แนวทางของผมแล้วงวดนี้ในแนวทางของดับ ยาวๆมันดับ8มันยังไม่มีผิด นะครับ มันดับ8 110หน่วย อันดับอันที่2ก็คือ9สำหรับ9นี้มีดับถึง3สูตร นี่ดับอีก2สูตร นะครับ ดับ9ถึง2สูตร รวมเป็น3สูตรดังนั้นในสูตรนี้ มันจะเด่นอยู่แค่ที่3นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในแนวทางมาครบ3ตัวบน แบบ8ตัวแบบ7ตัวมันมีเลข8อยู่ ดังนั้นผมก็จะกันชุดที่ติดเลข8ไว้ให้ นอกเหนือจากกลุ่มนี้ นะครับ จะจับไปชุด3ตัวตรงที่มีเฉพาะเลข8ให้ ในสูตรที่2นี้ก็ได้3 8 9เหมือนกันสูตรนี้ก็เดิน1 2 3 4 5 6 7 8เดินมา8งวด ใช้หลักพันบวกกัน3ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยบน ได้เท่าไหร่บวกเพิ่มอีก5แต้ม นะครับ และบวกเพิ่มอีก1แต้มอย่างงวดเนี้ยหลักพันคือ9บวกกัน3ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยคือ6 9 3 27บวก6ได้33ก็คือ3บวกเพิ่ม5แต้มคือ8นะครับ บวกเพิ่มอีก1แต้มก็คือ9 3 8 9ออก3 2 3เข้าอยู่ที่3 งวดนี้ ได้945ออก852เข้าอยู่ที่5งวดนี้ได้501ออก865เข้าอยู่ที่5งวดนี้ได้723ออก352เข้าอยู่ที่3งวดนี้ได้490ออก646เข้าอยู่ที่4งวดนี้ ออก978เข้าอยู่ที่8งวดนี้ออก696เข้าอยู่ที่6งวดล่าสุด ได้389ออก898มาทั้ง8ทั้ง9นะในงวดนี้ถ้าหากในสูตรนี้มันเดินต่อหลักพันคือ5เอา5บวกกัน3ครั้ง บวกด้วยหลักหน่วย บนก็คือ8 15บวก8ได้23ก็คือเอา3บวกเพิ่ม5แต้มก็คือ8บวกเพิ่มอีก1แต้มก็คือ9มันก็จะมาชนกับสูตรนี้ นะครับ ชนกับสูตรนี้คือ893งวดนี้398ดังนั้นงวดนี้นะครับ เลข8ก็ติดดับเลข9ก็ติดดับ นะครับมันก็จะเหลือเลข3ซึ่งเลข3มันก็อยู่ในแนวทางของ สูตรเมื่อกี้นะครับสูตรที่ผม นำเสนอให้เป็นสูตรหลักของผม นะครับตรงนี้ นะในชุด มาครบบนใน6ตัวนี้ตัวที่เด่นสุดคือเลข3ดังนั้นชุดที่ติดเลข3ที่อยู่ณตรงนี้จะเป็นชุดเด่น ที่ผมจับออกมานะครับจากแต้มเด่นและหลักร้อยเนี่ย นะครับ ผมก็จะเน้นที่เลข3ให้เป็นเลขเด่น นะครับ แต่ทีนี้นั้นถ้าหากเชื่อว่าเลข2ดับตามกระแสท่านก็ให้ข้ามผ่านไปเลยตรงที่จุดผมวางไว้ให้ตรงนี้ นะครับ แต่ชุดที่จะติดเฉพาะเลข3นะครับมันต้องพึ่งหลักร้อยนะตรงนี้ยังไงมันก็หนีไม่พ้นนะตรงนี้ นะครับหลักร้อยที่ต้องพึ่งนะตรงนี้เพราะว่าหลักร้อยมันจะอยู่ใน4ตัวนี้ นะครับ แต่ถ้าหากงวดนี้นะครับในสูตรมา8ตัวเนี้ยมันเกิดพลาดเป็นงวด ที่4นะครับ จะเป็นงวดที่3เพราะว่ามันผิดมา2งวดคือมันมาตัวที่8ตัวแต่มันมาตัวที่9 2งวดนะครับ ถ้าหากมันมาตัวที่9เลขตัวที่9มันก็คือเลข8ก็จะเป็นอันว่าในงวดนี้ ในมาแบบ7ตัวเนี่ยจะมาครบบน งั้นนะตรงนี้ก็จะผิดเพราะว่ามันมีเลข8ถ้าหากเลข8จะมานะครับได้สูตร3ตัวมาตัวเมื่อกี้มี3มี8มี9ถ้าเกิดว่าเลข8จะมา ชุดที่ผมวางไว้ให้ตรงนี้ก็จะผิด นะครับแนวทางของ3ตัวตรงเพราะว่าไม่มีเลข8แต่ถ้าหากเลข8มาณตรงนี้ จะมาครบ3ตัวบน นะครับ เมื่อมาครบ3ตัวบนในชุดที่ติดเลข8ก็จะอยู่ที่ผมจับมาวางไว้ให้ตรงนี้ ชุดที่อยู่ณตรงนี้มาจาก3ตัวตรงที่มาจากสูตรนี้ แบบ7ตัวมาครบ ได้มีหลักร้อยคือ6 7 8 6 7 8 2ได้อยู่ในแต้มเด่นผลรวม3ตัวบนคือ8 9 0 1 2ถ้าหาก2จุดนี้ในงวดนี้ไม่มีผิด นะครับ หากหน้าตรงนี้มาครบ3ตัวบน นะครับโดยมีเลข8ติดมานะครับ แต่ถ้าหากมันไม่มีเลข8มันจะตกอยู่หน้าตรงนี้ แต่ถ้าหากว่ามีเลข8ติดมาหน้าตรงนี้จะผิดหมดมันก็จะมาตกอยู่ในกลุ่มนี้ นะครับ และตัวที่เด่นสุดก็คือตัวที่ผมเน้นให้คือมีเลข2เลข3เลข4ติดอยู่ นะครับ ดังนั้นในชุดที่ ไม่มีเลข2เลข3เลข4ติดอยู่ในชุดนี้ก็จะเป็นชุดอ่อน ถึงแม้ว่ามันจะมาจากมาครบ3ตัวบนแบบ7ตัวนี้ก็ตามเหมือนกันนะตรงนี้ มันไม่มีเลข2เลข3เลข4ติดอยู่มันก็จะอ่อน แต่มันก็มาจากแต้มเด่นนะตรงนี้ และมาจากนะตรงนี้นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาถ้าหากคิดว่าเลข8จะมางวดนี้ให้ท่านมามองเฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเลย แต่มันผมให้50-50เพราะผมเชื่อมั่นว่างวดนี้เลข8จะดับอยู่ นะครับเลข8จะดับอยู่ชุด3ตัวบนเป็นแนวทางของ3ตัวตรงควรจะอยู่ณตรงนี้ จาก2สูตรนี้ชนกัน นะครับจะได้อยู่ใน6ตัวนี้ชุด3ตัวบนในงวดนี้จะอยู่ใน6ตัวนี้ นะครับอยู่ใน6ตัวนี้ และมี4ตัวนี้ โดยเฉพาะ6 7 2เป็นหลักร้อยนะครับอยู่ณตรงนี้ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ทั้งนี้นั้นชุด3ตัวตรงที่อยู่ณตรงนี้ในแนวทางของ2ตัวตรงก็จะอยู่ในเด่น 2ตัวตรงที่ผมวางไว้ให้แต่แรกจากณตรงนี้ผมดึงออกมาตรงนี้ นะครับ มาผสมกับหลักร้อย ตรงนี้มันจะอยู่ณตรงนี้ แนวทางของ3ตัวตรง นะครับ แต่ถ้าหากงวดนี้ในแนวทางของมาครบ 3ตัวบนแบบ7ตัวงวดนี้ไม่เดินต่อเป็นงวดที่10แต่ว่า แนวทางของแบบ8ตัว นะครับ แบบ8ตัวมาครบ3ตัวบนนะครับมันก็จะอยู่ในชุดที่ผมวางไว้ให้ก่อนหน้านี้ นะครับ มันก็จะอยู่ในแนวทางของกลุ่มนี้ ที่ผมวางไว้ให้ก่อนหน้านี้นะครับจากแนวทางมาครบบนแบบ8ตัว นะครับตัวเด่นอยู่ที่2 3 4นะครับแบ่งเป็น3กลุ่ม แต่นะที่ผมวางไว้ตรงนี้เป็นแนวทางของ3ตัวโต๊ด ยังไม่ใช่3ตัวตรง นะครับ แต่ถ้าหากว่างวดนี้เลข0กับเลข1เนี่ยซึ่งมันไม่มีในแนวทางของ แบบ7ตัวเนี่ย นะครับถ้าเกิดมันมานะตรงที่ผมวางไว้ให้วันนี้ ตรงนี้ก็จะผิดหมด ถ้าหากเลข0กับเลข1มานะครับ ถ้าหากเลข0กับเลข1จะมามันจะอยู่นะตรงนี้ ใน3กลุ่มเนี่ย ก็ให้ไปย้อนดูเอาสำหรับท่านที่ ได้แคปไว้แล้วนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้แคปถ้าหากคิดว่างวดนี้เลข0หรือเลข1จะมาให้ท่านมามองนะแค่3กลุ่มนี้พอ จะอยู่ใน3กลุ่มนี้ที่ติดเลข0กับเลข1แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในชุดที่ผมเน้นสีให้เนี่ย นะครับที่ มีเลข2กับเลข3อยู่เนี่ย มันจะมาชนกับหน้าตรงเนี้ย ชนกับหน้าตรงนี้ นะครับในชุดนี้ นะครับ แล้วผมก็หวังว่าในงวดนี้มันน่าจะอยู่ในแนวทาง3ตัวตรงมันน่าจะอยู่ตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าหากท่านคิดว่าเลข2จะดับตามกระแสแล้วท่านก็ให้ข้ามผ่านไปเพราะว่าทุกชุดที่ผมวางไว้ให้นี้จะมีติดเลข2อยู่แทบจะทุกชุดนะครับมีเลข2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 ทั้งนั้นนะครับ ถ้าหากไม่ติดเลข2ก็จะมีแค่ชุดเบิ้ลอย่างเดียว ชุดเบิ้ลชุดหา แต่ชุดนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่างวดนี้เลข2เลข3เลข4ของผมดับติดต่อกันเป็นงวดที่2ถ้าหากมันดับติดต่อกันเป็นงวดที่2นะครับ ถ้าหากมันดับติดต่อไปงวดที่2 2 3 4นะตรงนี้ไม่มา ชุดเนี้ย6 6 7 7 6 7 7 6 7 6 7 6หรือ7 7 6เนี่ย4ชุดเนี้ย จะมา4ชุดนี้จะมานะครับ หรือไม่ก็จะเป็นชุดนี้ นะครับ6 5 8 6 7 5 8 6 7 8 7 7 8คือชุดที่ติดเลข8คือไม่มีเลข2กับเลข3เลข4อยู่ พวกนี้ก็จะมาได้เพราะว่ามันอยู่ในแต้มเด่นนี้อยู่แล้ว ได้อยู่ในหลักร้อยนี้อยู่แล้ว ได้อยู่ในกลุ่ม มาครบแบบ7ตัวนี้อยู่แล้ว นะครับ ยังไงแล้วที่ผมวางไว้ให้นี้น่าจะมีชุด3ตัวตรงอยู่ นะครับ ถ้าหากว่าใน2สูตรนี้ไม่มีผิดมันจะอยู่ในกลุ่มเนี้ย6ตัวเนี้ยคือในกลุ่มนี้ทั้งหมด นะครับ แต่ถ้าหากงวดนี้แบบ8ตัวมันผิด มีเลข8โผล่มามันจะอยู่ในกลุ่มนี้ก็จะอยู่ในชุดนี้ทั้งหมด โดยจะเด่นที่ติดเลข2เลข3แต่ถ้าหากเลข2เลข3เลข4งวดนี้ไม่มามันจะอยู่ในชุดนี้ นะครับ ชุดเบิ้ลชุดหาบนี่นะครับดังนั้นเองยังไงแล้วงวดนี้เลขเบิ้ลเลขหาบอย่าข้าม ท่านต้องลงทุนเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เล่นเลขเบิ้ลเลขหาบกันไว้ นะครับ โอกาสงวดนี้มันจะเบิ้ลจะหาบมีนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะเบิ้ลจะหาบอะไรแค่นั้นเอง นะครับ ก็ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับแนวทาง3ตัวตรงจาก2สูตรชนกันที่จะได้มานะตรงนี้ นะครับ ใน6ตัวนี้ควรจะมาครบ3ตัวบน นะครับใน6ตัวนี้ควรจะมาครบ3ตัวบน แต่ถ้าหากท่านคิดว่า ในชุดที่ผมจับออกมานี้ นะครับ ไม่ได้อยู่แนวทางของท่าน นะครับ ท่านก็ลองจับเอาเองโดยไม่ต้องคำนึงถึงแต้มเด่นณตรงนี้ ไม่ต้องคำนึงถึงหลักร้อยณตรงนี้ลองจับเองเฉพาะในกลุ่ม มาครบ3ตัวบนแบบ7ตัวหรือแบบ8ตัวเอง นะครับ ยังไงแล้วงวดนี้เลขที่น่าจะดับขาดคือเลข9นะครับเพราะว่าทั้งแนวทางนี้ก็ไม่มีเลข9แนวทางนี้ก็ไม่มีเลข9นะครับ เลข9น่าจะดับขาด นะครับ คงจะไม่มาเป็นงวดที่4นะครับ สำหรับเลขดับสายแข็งแล้วผมคิดว่างวดนี้น่าจะดับไม่อยู่ นะครับยังไงแล้วในแนวทางผมแล้วเลข2มันไม่ดับ มันมีโอกาสที่จะมาคู่กับเลข3ในงวดนี้ ชุดที่2กับ3มาด้วยกันที่ผมดึงออกมาตรงนี้จะเป็นชุดเด่นทั้งนั้นเลย6 2 3 6 3 2นะครับ ชุดเด่นของผมนี่จะติด3กับ2จะมาด้วยกัน นะครับ3กับ2จะมาด้วยกัน ก็ลองเอาไปพิจารณาดู ผมก็คิดว่าที่ผมนำเสนอมานี้นะครับก็ คิดว่าไม่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ จะต้อง ไม่ผิด หลักร้อยในงวดนี้อาจจะมาตามนี้ไม่ผิด นะครับ แต้มเด่นผลรวม3ตัวบนนะตรงนี้ นะครับ ก็ไม่น่าจะผิด นะครับ หลักร้อยก็ไม่น่าจะผิด และใน2สูตรเนี่ยมันต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่มาครบ3ตัวบน นะครับสูตรแบบ8ตัวกับแบบ7ตัว ซึ่งมันจะต่างกันตรงที่018นะครับ018สูตรนี้ไม่มี8สูตรนี้ไม่มี0กับ1นะครับ ก็อยู่ที่ท่านเอาไปตัดสินใจอีกทีนะครับยังไงแล้วก็ ผมก็วางแนวไว้ให้นะครับก็เอาจับกันตามแนวทางที่ท่านคิดว่าน่าจะมานะครับ ใครดับอะไรก็ให้เอามาตัดออก นะครับ ในแนวทางของ8ตัวนี้ถ้าใครดับเลขอะไรก็ลองเอาตัดออก ตัวที่เหลือก็จะมาครบ3ตัวบน ในแบบ7ตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าหากใครคิดว่างวดนี้มันดับ110หน่วยอะไรท่านก็มาตัดออก ตัวที่เหลือก็จะมาครบ3ตัวบน มันจะอยู่ใน2สูตรเนี่ยไม่สูตรใดสูตรหนึ่งก็จะมาครบ3ตัวบน แต่ถ้าหากว่าทั้ง2สูตรนี้มันไม่มีผิด ใน6ตัวนี้มันจะมาครบ3ตัวบน นะครับซึ่งจะอยู่เนี่ยที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับก็ให้แคปเอาไปพิจารณากับกลุ่มนี้ แต่ถ้าหากว่าในสูตรใดสูตรหนึ่งมันผิด มาครบ3ตัวบนมันจะอยู่นะตรงนี้ ที่มีเลข8ติดอยู่ นะครับ รบกวนเวลาเพียงแค่นี้นะครับก็ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการ มองนะครับ มองเห็นของท่านนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมลงคลิปต่อไปท่านก็จะได้เข้ามาเอาไปพิจารณาตัดสินใจ สำหรับท่านที่ติดตามผมมาตลอดแล้วก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มแนวทางการมองเห็นนะครับ ทาง YouTube จะได้เอาไปโปรโมทให้นะครับสำหรับคลิปไหนที่มีคนกดถูกใจมากนะครับ ก็ จะนำไปโปรโมทให้นะครับ เพื่อดึงคนที่ยังไม่รู้จักช่องของผมเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับแนวทางของชุด 3 ตัวตรง นะครับจาก 2 สูตรนะครับ ซึ่งไว้คลิปต่อไปผมก็จะแนวทางเด่นบนนะครับ ตัวที่น่าจะมีโอกาสลุ้น และตัวที่จะเอามาช่วยเน้นตรงจุดที่ผมนำเสนอไปในแนวทางของ 3 ตัวตรงนี้ว่าชุดไหนน่าจะมีโอกาสมามากสุด นะครับ โดยจะมีดับหลักร้อย ดับหลักสิบ ดับหลักหน่วยเอามาคัดอีกที ซึ่งณตรงนั้นถ้าหากเอามาใช้มันก็อาจจะพลาดได้ จะทำให้เราพลาดจากตรงนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงไหนที่อยู่ในตัวแนวทางดับเราแต่มันอยู่ณตรงนี้ผมก็จะให้ เป็นตัวรองตัวการไปนะครับ ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับ ในชุดเด่นที่สุดนะคือกลุ่มนี้นะครับ มาครบ 3 ตัวบนควรจะอยู่ใน 6 ตัวนี้ นะครับ และชุดเด่น 3 ตัวตรงควรจะอยู่ณตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าหากงวดนี้ในแนวทางของแบบ 8 ตัวผิดในชุด 3 ตัวตรง 3 ตัวบนจะอยู่ในณตรงนี้และจะเป็นชุดที่มีติดเลข 8 อยู่ คืออยู่ณตรงนี้ นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาตัดสินใจดูนะครับ รบกวนเวลาเพียงแค่นี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ